กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ horhelpfit นะครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมาออกกำลังกายนะครับที่ทำให้ท้องแขนช่วงด้านล่างนี้นะครับทั้งสองข้างเลยหย่อนน้อยลงนะครับผมหรือทำให้มันกระชับขึ้นนั่นเองนะครับผมขอแนะนำท่าออกกำลังกายดังต่อไปนี้เลยนะครับผมแล้วก็ความสำเร็จของการออกกำลังกายจะได้ผลนะครับขึ้นอยู่กับความพึงพอใจแล้วก็เป้าหมายที่แต่ละคนตั้งเอาไว้นะครับเดี๋ยวลองไปดูกันครับว่ามีท่าอะไรบ้าง สำหรับท่าแรกครับ Overhead Dumbbell Tricep Extension นะครับผมเน้นที่กล้ามเนื้อ tricep หรือต้นแขนด้านหลังนะครับท้องแขนนั่นเอง โดยการล็อกข้อศอกและล็อกหัวไหล่เอาไว้นะครับเหยียดศอกและหย่อนศอกเท่านั้นนะครับผมพยายามเกร็งแกนกลางลำตัวด้วยนะครับทำ15 ครั้งหายใจสม่ำเสมอครับ
I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know.
ต่อกันที่ท่าที่ 2 ครับผม Hammer Curl นะครับเน้นต้นแขนด้านหน้านะครับผม ล็อกข้อศอกและหัวไหล่ไว้นะครับพยายาม โยกหัวไหล่ไปด้านหลังเพื่อล็อกสะบักเอาไว้นะครับและเกร็งแกนกลางลำตัวครับทำ15 ครั้งหายใจเข้าออกสม่ำเสมอครับ
Away. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired with yesterday.
ท่าที่ 3 ครับ Tricep Kickback นะครับผม จะทำเป็น 1 ข้างหรือว่า 2 ข้างก็ได้นะครับทุกอย่างสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้นะครับเป็นแผ่นเพจหรือว่าเป็นขวดน้ำก็ได้นะครับ ล็อกข้อศอกแล้วก็หัวไหล่เอาไว้ให้นิ่งนะครับเหยียดศอกออกไปให้ตรงหรือว่าเกินองศากว่านิดนึงนะครับผมทำ15 ครั้งครับหายใจเข้าออกสม่ำเสมอ
I'm done with this ride, is what I tell myself.
ท่าที่ 4 ครับมาท่านี้กลับมาที่ต้นแขนด้านหน้านะครับมาที่ bicep curl นะครับเปลี่ยนวิธีการจับเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่ายังคงล็อกหัวไหล่สะบักแล้วก็ข้อศอกไว้นะครับผมทำ15 ครั้งเหมือนกันครับจะทำเป็นทีละข้างหรือ 2 ข้างก็ได้นะครับใช้ขวดน้ำหรือว่าแผ่นเพจก็ได้นะครับผม พยายามหายใจและ เกร็งในการลำตัวด้วยครับ
King without his crown. Now I'm breaking, you're faking, girl. You never made a sound. Go away. I'm tired of the pain.
Go away.
สำหรับท่าสุดท้ายนะครับ tricep dip ครับ ใครไม่มีเบาะสามารถทำเป็นเก้าอี้หรือว่าปูเสื่อนะครับ แล้วก็นั่งบนกับพื้นก็ได้นะครับ เป็น lying tricep dip ครับ ทำ15 ครั้งครับ หายใจเข้าออก แล้วสุดท้ายก็คือเกร็งแกนกลางลำตัวด้วยครับ แล้วอย่าพยายามอย่ากางศอกมากเกินไปนะครับ หุบศอกเข้ามานิดนึงนะฮะ นี่คือ 5 ท่ากระชับท้องแขนนะครับ ที่ผมแนะนำสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมลองไปทำกันดูนะครับ ให้ทุกคนทำประมาณ 15 ครั้งนะครับ อย่างที่ผมทำให้ดูเลย แต่ละท่านะครับ ทั้งหมด 5 ท่าทำประมาณ 3-4 เซตก็พอนะครับ ต่อครั้ง หรือว่าต่อวันอาจจะทำวันเว้นวันก็ได้นะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อได้พักบ้าง แล้วก็หลังจากทำเสร็จเนี่ยมันอาจจะมีอาการปวดเล็กน้อยนะครับ หรือว่าวันต่อไปหรือว่าวัน อีกรุ่งขึ้นนะครับ อาจจะมีอาการปวดมากขึ้นนะครับ ผมแนะนำให้ดูคลิป stretching หรือว่ายืดกล้ามเนื้อของผมประกอบด้วยนะครับทำคลิปนี้เสร็จก็ไปทำคลิป stretching กล้ามเนื้อต่อนะครับ จะเป็น full body เลย ก็จะมีการยืดท้องแขนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
You again.